สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภ สวัสดีปีใหม่ วันนี้ แม่หมอจะมาดูดวงรายปักษ์ให้กับชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึงสิ้นเดือนมกรา ว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่านบ้าง ไพ่ตัวตนของชาวราศีพฤษภก็คือแปดดาบ มีปัญหาลุมล้อมรอบตัวมืดแปดด้าน กลัวการเปลี่ยนแปลงไม่กล้าขยับ อาจจะถูกกดดันจากครอบครัว หรือรอคอยความช่วยเหลือ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือ The Chariot จะมีการเดินทาง หรือมีเรื่องอะไรที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ หรือถ้าเป็นดวงทั่วๆไปก็ Chariot นี่ก็หมายถึง เอ่อ การที่ต้องทุ่มแรงกายและแรงใจเพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาไปให้ได้ สิ่งที่คุณคาดหวัง ราชินีเหรียญ มีความมั่นคงในเรื่องการงานและการเงิน และบริหารจัดการเงินเป็นอย่างดี นั่นคือสิ่งที่ชาวพฤษภคาดหวังเนาะ คือการบริหารจัดการเงินที่เป็นระบบระเบียบอะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทั้งเรื่องการงานและการเงิน มีรายได้เข้ามือตลอด อันนั้นคือสิ่งที่ชาวพฤษภคาดหวัง ส่วนอดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว ราชินีไม้เท้า ก็เป็นไปได้ว่าชาวพฤษภบางคนอาจจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับลักษณะของผู้หญิงที่ เก่งทั้งเรื่องการงานและมีความมั่นคงในเรื่องการเงินอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่ง และเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ มีคุณค่าแก่คุณชาวราศีพฤษภ ถ้าเป็น พฤษภท่านหญิงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ โอเค หรือท่านใดที่สมัครงานเอาไว้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้พบปะ ฝ่ายบุคคลที่เป็นผู้หญิง เอ่ออดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานของชาวราศีพฤษภก็คือราชาเหรียญ คุณจะ เอ่อมีความมั่นคง ทั้งหน้าที่การงานและการเงิน จะมีความมั่นคงมาก หรือชาวพฤษภบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปพบปะ เจ้าของธุรกิจ นายธนาคาร หรือระดับ ซี อี โอ ของบริษัทอาจจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยเจรจาอะไรแบบนี้ หรือถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็ จะมีความมั่นคงในเรื่องการงานและการเงิน อาจจะไม่ได้รวยมากมายถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนาะ แต่ว่า จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้คุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ส่วนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ชาวพฤษภก็คือเจ็ดไม้เท้า นั่นก็หมายความว่าจะมีปัญหาอุปสรรค เข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณต้องคอยแก้ไข แต่ถ้าไพ่เตือนแล้วคุณก็จะสามารถที่จะเตรียมตัวรับมือได้ก็คือ ไพ่อยากให้คุณเตรียมตัวที่จะรับมืออยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆอะนะ โอเค สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ สองถ้วย เอ่อ อันนี้ก็ขอเน้นไปในเรื่อง เอ่อความสามัคคีปองดองในหน่วยงานในองค์กรหรือคู่ค้าธุรกิจใหม่ๆที่ เอ่อที่ให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี แต่มันมาอยู่ในสิ่งแก้ไขก็คือแสดงว่า คู่ค้าธุรกิจใหม่ๆของคุณอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อสนับสนุนกันสักเท่าไหร่อะนะ คือขาดความสามัคคีในองค์กร หรือแม้แต่คนรักคู่ครองก็อาจจะ เอ่อไม่ค่อยลงรอยกัน อือฮึ หรือถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเท่าไหร่อะนะ เพราะว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กันอะไรแบบเนี้ย โอเค ไพ่คำแนะนำของคุณก็คือเจ็ดถ้วย ไพ่บอกคุณว่าช่วงนี้คุณมีจินตนาการ เอ่อสูง มีความคิดไอเดียอยากทำนู่นทำนี่โปรเจกต์นู่นนี่นั่นในหัวเยอะแยะไปหมด ไพ่ก็แนะนำคุณว่าให้เลือกลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณมีกำลังที่พอจะทำได้ ถ้าคุณเอาแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำมันก็จะไม่มีอะไรที่จะสำเร็จเนาะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจชาวพฤษภก็คือแปดไม้เท้า คุณต้องการที่จะ เอ่อ เร่งผลักดันกิจการงานของคุณ เร่งขยาย คุณต้องการขยายกิจการของคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ส่วนไพ่ใบสรุปของคุณก็คือหนึ่งดาบ มันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาและคุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานี้ไปให้ได้แล้วคุณจะได้จะได้รับชัยชนะ อย่างแน่นอน แต่คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้ เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายรายปักษ์ของชาวพฤษภแค่นี้นะคะ ขอบคุณชาวพฤษภทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไลค์แชร์ให้กับแม่หมอนะคะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย